เคยสงสัยเหมือนกันไหมครับว่าใน liveworksheets เนี่ยคุณครูสามารถออกแบบใบงานให้นักเรียนพิมพ์อธิบายได้หรือเปล่า พิมพ์ยกตัวอย่างได้หรือไม่ หรือพิมพ์คำตอบนะครับที่ระบบไม่สามารถตรวจได้อัตโนมัติ แต่คุณครูไปตรวจเองทีหลังเนี่ยจะทำอย่างไรและทำได้หรือไม่ คลิปนี้จะพาไปเรียนรู้และพิสูจน์ไปด้วยกันครับ ถ้าถามว่าเวลาไหนจะเป็นเวลาที่ควรสมัครใช้งาน liveworksheets โฉมใหม่และเริ่มต้นสร้างใบงาน บอกสั้นๆได้เลยครับว่า เวลานี้ครับผมสวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachdENT Share นะครับ คลิปนี้เป็น episode ที่ 19 แล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์ liveworksheet ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วตั้งใจอยากจะทำนานแล้วแหละ เพียงแต่ว่านะครับไม่มีเครื่องมือหรือ Element ที่สามารถสร้างใบงานแบบนี้ได้ แต่วันนี้ครับวันที่ 2 กันยายน 2566 มีเมนูมาใหม่และสามารถสร้างใบงานแบบคำถามปลายเปิด Open Ended Question หรือเป็นคำถามที่ให้นักเรียนพิมพ์อธิบาย พิมพ์ยกตัวอย่างนะครับ ได้แล้วในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันว่าทำยังไง และเมื่อสร้างเสร็จแล้วนำไปใช้ นักเรียนส่งเข้ามาคุณครูจะไปตรวจที่ไหนและตรวจยังไง ทั้งหมดอยู่ในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกันก่อนครับ ฝากกด Subscribe ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ก่อนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้และลงมือทำด้วยกันครับ ก่อนเลยนะครับเราก็ต้องออกแบบใบงานเอาไว้ก่อนนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเกี่ยวกับเนื้อหานะครับ ที่เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็แล้วกันนะครับ แต่เน้นย้ำว่าไม่ว่าคุณครูจะสอนเนื้อหาอะไร วิชาใดก็ตามนะครับ แล้วก็ระดับชั้นไหนก็ตามเนี่ยสามารถที่จะสร้างและออกแบบนะครับใบงานในลักษณะแบบนี้ เพื่อนำไปใช้หรือนำไปปรับใช้กับรายวิชา และเนื้อหาของตนเองได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็กลับไปที่เว็บไซต์ liveworksheet แล้วทำตามขั้นตอนง่ายๆ แบบนี้เลยครับ
A few moments later.
เราก็จะกลับมาที่เว็บไซต์ liveworksheet นะครับ แล้วก็กดไปที่ My Dashboard หนึ่งครั้งครับ แล้วก็เลือกไปที่ Create นะครับ ในส่วนนี้กดไปที่ My Worksheet นะครับ แล้วก็กด Add Worksheet ครับ หลังจากนั้นนำใบงานที่เราได้เตรียมไว้เข้ามานะครับ กด Add Media Choose File ครับ ตรงนี้จะขอไปไวนิดนึง เพราะว่าคลิปนี้คลิปที่ 19 แล้วนะครับ ใครที่ติดตามกันมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็น่าจะง่ายแล้วนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็กดไปที่ Save ครับ หลังจากนั้นให้กดไปที่ Insert Selected นะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์นะครับได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใส่เป็นใบงาน แบบพิมพ์อธิบายนะครับ ตรงนี้ใส่เป็นเครื่องหมายลบนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไทยนะครับ ตรงนี้เป็นอื่นๆก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้เช่นกันครับ จะขออนุญาตใส่เป็นอื่นๆนะครับ อันนี้ใส่เครื่องหมายลบนะครับ อันนี้เป็นเลเวล2นะครับ ตอบ no นะครับ ตรงนี้จะใส่เป็น 10 ถึง 12 ปีนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มข้างล่างนะครับ ที่เขียนว่า save and edit element นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้มี new element ใหม่เข้ามานะครับ ก็คือ open answer นะครับ กดคลิก 1 ครั้งได้เลย แล้วเราก็ทำการวาดไปที่ชื่อก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะกำหนดให้มีพื้นที่ของการพิมพ์ชื่อหรือไม่มีก็ได้ เพราะตอนที่กดส่งตอนสุดท้ายนะครับ ที่ปุ่ม finish เนี่ยนักเรียนก็จะต้องใส่ชื่ออยู่แล้วนะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตปรับเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้จะปรับเป็นสีแดงแล้วก็ขนาด 20 นะครับ จัดชิดซ้ายนะครับ แล้วก็กด save แล้วก็ขออนุญาตแทรกใหม่นะครับ เราก็จะวาดไปในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการกรอบไปนะครับ ให้พอดีนะครับ ตรงนี้ผมก็จะปรับนะครับให้ต้องมีคำตอบนะครับ แล้วก็ทำการปรับขนาดสัก 16 นะครับ แล้วก็จัดชิดซ้ายด้วยเช่นกันนะครับ กด save แนะนำว่าให้ตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ การตั้งค่าให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยนะครับ เวลาที่นักเรียนนะเวลาที่เราสร้างเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการกด duplicate ได้เลย ไม่ต้องทำหลายๆรอบนะครับ ก็เหมือนว่าเราตั้งค่าครั้งเดียว แล้วก็ใช้อันที่ตั้งค่าเนี่ยเป็นต้นแบบให้กับอันอื่นๆ เพื่อที่จะประหยัดเวลาด้วยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะกดไปที่ปุ่ม Save and View เลยนะครับทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสัก 1 คนครับ
2,000 years later.
แน่นอนครับสิ่งสำคัญนะครับ คือเราจะต้องมาตั้งค่าใบงานสักเล็กน้อยนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใส่เป็นเกรด2นะครับ ตรงนี้จะใส่เป็น TDS นะครับโอเค ขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ ตรงนี้ใส่เป็น TDS นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะ don't show grade เอาไว้ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ คุณครูจะต้องมีการให้ don't show grade ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่โชว์คะแนนขึ้นมา เพราะนะครับระบบของการตรวจนะครับคำถามแบบ Open Question นะครับ หรือคำถามปลายเปิดนะครับในทุกๆเว็บไซต์เลย ไม่ว่าจะเป็น Socrative TestMod นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Form นะครับ และอันอื่นๆ หรือแม้กระทั่ง Class Time เองเนี่ยนะครับ ในระบบที่ ตอนที่นักเรียนพิมพ์อธิบายหรือยกตัวอย่างนะครับที่ไม่ใช่คำตอบแบบสั้นๆเนี่ยนะครับเป็นคำตอบแบบยาวๆเนี่ยยังไม่มีระบบไหนที่สามารถตรวจได้อัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องมาตรวจเองนะครับพอตรวจเสร็จแล้วก็อาจจะมีการแจ้งคะแนนในภายหลังก็ได้นะครับในที่นี้ผมก็จะ Don't Show Grade เอาไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะติ๊กถูกให้หมด เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กด Copy Link นะครับ ขออนุญาตจำลองตัวเองเป็นนักเรียน1คนนะครับเพื่อที่จะพิมพ์คำตอบเข้ามาและหลังจากที่พิมพ์คำตอบเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมาทำการตรวจให้คะแนนนักเรียนกันนะครับ ตรงนี้ผมจะลองใส่เป็น นะครับกาก้าแมนนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์คำตอบลงไปตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมจะลองตอบว่า CPU นะครับทำหน้าที่ นะครับขออนุญาตพิมพ์เป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับประมวล เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะกด finish เลยนะครับแล้วก็ทำการ พิมพ์ชื่อนะครับลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด send แล้วกดโอเคนะครับ นี่นะครับพอเราตั้งค่านะครับตอนนี้ระบบมันค่อนข้างเสถียรและ นะครับถูกต้องและใช้งานได้แล้วพอเรากด Don't Show Grade มันก็จะไม่โชว์ในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเกิดเรากดโชว์เอาไว้นะครับมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับทีนี้เราไปตรวจใบงานของนักเรียนอย่างไรและให้คะแนนยังไงไปดูต่อเลยครับ แน่นอนครับเมื่อระบบใช้งานได้ดีแล้วนะครับระบบแจ้งเตือนหรือว่า notification ตรงกระดิ่งเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับเราก็จะกดคลิกเข้าไป1ครั้ง ก็จะเห็นว่ามีเข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับที่ My Mailbox เราจะกดคลิกเข้าไป1ครั้งนะครับ นะครับ จริงๆแล้วคะแนนมันจะขึ้นเป็น10เต็ม10แต่ว่านักเรียนจะไม่เห็นนะครับแล้วคุณครูเนี่ยสามารถมาตรวจได้ยังไงนะครับคุณครูก็จะกดมาที่นะครับ edit นะครับมันจะมี3อันคือ view edit แล้วก็ delete นะครับในที่นี้เราจะกดไปที่ edit นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการดูนะครับดูคำตอบของนักเรียนก่อนจริงๆเนี่ยจะดูที่ view นะครับเนี่ยนะครับคำตอบของนักเรียนสมมุติว่าคนนี้ตอบแล้วน่าจะได้สักประมาณ5คะแนนนะครับเราก็จะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับด้วยความที่ระบบมันไม่รู้ว่าได้กี่คะแนนเนี่ยมันก็อาจจะให้คะแนนเป็นคะแนนเต็มไปก่อนนะครับคุณครูก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนในส่วนของ result ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กำหนดคะแนนเสร็จแล้วก็จะกดไปที่ปุ่ม save นะครับ นี่นะครับคะแนนก็จะทำการปรับเป็น5เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับตอนนี้เห็นว่ามี นะครับ ตรงนี้ขึ้นมานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเช็คดูอีกรอบนะครับทำไมตอนนั้นถึงไม่มีนะครับเพิ่งแจ้งไว้ว่าตอนแรกในระบบ My Mailbox ที่นักเรียนพิมพ์เข้ามาเนี่ยมันไม่มี ตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับอันนี้ นะครับอันนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่าหรือว่าคุณครูจะต้องมากดเซฟเพื่อยืนยันตรงนี้อีกรอบนะครับ มันถึงจะขึ้นมาหรือเปล่า อ๋อนะครับ เพิ่งสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเป็นใบงานที่ ที่เป็นแบบพิมพ์นะครับหรือว่าเป็น Open Answer เนี่ยมันจะขึ้นนะครับขึ้นมาที่ตัวของใบงานด้วยนะครับผมขออนุญาตเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองกดไปที่ My Mailbox แล้วก็ดูอันล่าสุดตรงนี้นะครับที่เป็นแบบพิมพ์อธิบายนะกดคลิกเข้าไปนะครับ เนี่ยครับมันจะขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับขึ้นมา ตรงนี้ให้เห็นเป็น คะแนนด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงขอเช็คอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าระบบมีการปรับแล้วมากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่านะครับใบงานที่คุณครูทุกท่านได้เห็นในตอนนี้เนี่ย เป็นใบงานที่น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมครับผม โอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ติดตามกันต่อที่คลิปหน้าวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างใบงานแบบ Open Answer หรือนะครับใบงานแบบพิมพ์อธิบาย พิมพ์นะครับพิมพ์คำตอบยกตัวอย่างนะครับที่ไม่ใช่คำตอบสั้นๆที่มีระบบตรวจอัตโนมัติแต่คุณครูจะต้องมาทำการตรวจทีหลังซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากๆอีกเช่นกันใช่ไหมครับถ้าชื่นชอบฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่ล่างคลิปนี้นะครับและเหนือสิ่งอื่นใดก็ตามนะครับอยากจะเชิญชวนให้คุณครูเนี่ยมาใช้งาน liveworksheet กันเยอะๆนะครับแล้วก็มาเรียนรู้ตั้งแต่คลิปที่1นะครับ จริงๆแล้วคลิปที่0เลยด้วยซ้ำนะครับก็เรียนรู้กันวันละคลิป2คลิปซึ่งตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด19ตอนแต่20คลิปวิดีโอก็คือรวมคลิปวิดีโอตอนที่0ด้วยนะครับก็อาจจะเลือกติดตามหรือดูทั้งหมดก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าทุกท่านสะดวกเลยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยนะครับและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ liveworksheet เพื่อสร้างเว็บไซต์ดีๆให้กับคุณครูทั่วประเทศไทยทั่วโลกได้ใช้แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับอย่าลืมแวะมา liveworksheet.com ครับ